สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งท่านสมาชิกใหม่นะคะ ที่เข้ามา ชมคลิปของ MAYU799 ทำนายทายทักนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปพิเศษ เว้นวรรคจากการทำนายดวงนะคะ และท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามา MAYU799 ก็ทำนายดวงชะตาให้กับท่านสมาชิก แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ 12 ราศี 12 นักษัตร รวมทั้งคนทั้ง 7 วัน นะคะ ไปดูได้นะ เดี๋ยวใส่ไว้ลิงก์ข้างล่างนี้นะ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีแลกซ์พักผ่อนนะในการทำนาย เราจะมาทำนาย โดยให้คุณเป็นคนเสี่ยง ด้วยตัวของท่านเองนะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายด้วยตัวของท่านเองนะ MAYU799 มีหน้าที่จะอ่านไพ่ให้คุณ แต่การจับไพ่คือตัวท่านเอง นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ในหัวข้อนี้เราจะมาตั้งหัวข้อว่า หัวข้อ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะ สบายดีไหม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนรักก็ตาม หรือคนที่คุณรู้จักเขาเนี่ย เราอยากรู้ข่าวคราวเขาอะนะ อยากรู้ข่าวเขาเป็นอย่างไรบ้าง นะ คุณก็นึกถึงคนคนนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็น จำกัดแค่3คน หรือคนเดียวก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ คนเดียวก็ได้ 3 คนก็ได้ เพราะว่ามี 3 กอง คนนี้คุณอาจจะกองที่1คุณอาจจะคิดถึงคนนี้ในกอ ขอในคอก็ว่าไป นะคะ คุณจะกำหนดทีเดียวเลย แต่คุณต้องเลือกครั้งเดียวนะ ทีเดียวเลยนะ คุณอย่าเลือกเปิดไพ่แล้วมาเลือกอีกไม่ได้ เพราะว่าคุณเห็นไพ่แล้ว นะคะ เพราะนั้นหรือคุณคนเดียวก็ได้ 2 คนก็ได้ แต่คุณต้องเลือกนะ คุณต้องตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานจิตตัวเอง นึกถึงเขา แล้วก็เอ่ยชื่อเขานะ คนนี้เป็นอย่างไรกองที่1 คนนี้เป็นอย่างไรกองที่2 คนนี้เป็นอย่างไรกองที่3นะคะ โอเค ให้เวลาในการตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคนคนนั้น ว่าเขาเป็นอย่างไรสบายดีไหม ไม่ว่าจะเป็นแฟน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือเป็นคนรักเก่า หรือใครก็ตามที่คุณอยากรู้ นะ คุณตั้งจิตอธิษฐานได้เลย เดี๋ยวมาอยู่ก็จะเปิดไพ่ให้ นะคะ โอเค ก็คงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เรามาดูซิว่ากองที่1กุหลาบขาว นะ กองที่2ดาวเล็ก2ดวง กองที่3ดาวใหญ่ นะ เรามาอ่าน เรามาดูซิว่า คนที่เลือกกองที่1เนี่ย เขาเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม นะ เรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้าง สบายดี หรือเปล่า เป็นอย่างไรบ้างข่าว ตอนนี้นะ โอ้โห รู้สึกว่าเขาลำบากมากนะเขาเหนื่อยมากทำหลายอย่างทำงานวิ่งโอ้ขยันด้วยความขยันขันแข็งลำบากมาก แล้วมีปัญหาคิดมากด้วยเครียดนะเขาน่ะลำบากแต่ว่า ถ้ามองลักษณะของสุขภาพเขาก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะ แต่ว่าเขาเหนื่อยลำบากในการทำมาหากินมากเลย นะ ถ้าจะมองในลักษณะของความรักเขาก็มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าหรือสองบ้านก็ได้นะถ้าเรามองแบบนั้น แต่ถ้ามองโดยทั่วๆไปเขาถือว่าเขาก็ลำบากเหมือนกัน การทำมาหากินเขาก็ลำบากทำงานหลายทาง หมุนเงินเป็นว่าเล่นด้วยปัญหาการเงินเขาก็มี นะอย่าคิด ที่จะไป หาเขาเรื่องเงินทองนะ แย่คนคนนี้นะเขาก็แย่อยู่ไหนจะปัญหาครอบครัว ในลักษณะของรักสามเศร้าหรือปัญหา มีคนรักตั้งแต่สองคนเนี่ยหรือสองบ้านก็ได้นะแต่ว่าเขาเป็นคนขยันนะ ถามว่านะว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขารู้จักคุณไหม รู้สึกว่าเขาหันหลังให้คุณไปแล้วนะหรือว่าเขาอาจจะลืมคุณไปแล้วเงี้ยนะ จำไม่ได้ <laughs> หรืออาจจะจำคุณไม่ได้แล้วหรือหันหลังให้แล้วเงี้ยลืมไปแล้ว อะไรประมาณเนี้ยนะ เขาคิดแต่ว่าครอบครัวความเป็นอยู่ทำมาหากินปัญหาของเขาเยอะจนลืม ว่ามีคุณหรือว่ารู้จักคุณเนี่ยเขาอาจจะเคยรู้จักแต่ว่า คิดว่า นะคงจะ ไม่ได้ติดต่อกันแล้วอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งถือว่าเขาลำบากอยู่นะทั้งปัญหาการเงินทั้งปัญหาครอบครัว แต่ถามว่าเขายังลืมเขาจำคุณได้ไหมเขาก็คงจะหันหลังให้คุณแล้วก็อาจจะจำไม่ได้ถ้าไม่รื้อฟื้นหนึ่งมันเขาคงจำไม่ได้ บางท่านอาจจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าเพื่อนหรือคนที่คุณรู้จักก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเป็นเพื่อนก็ได้คนที่คุณรู้จักอ่ะอยากรู้คนคนนี้เป็นอย่างไรอย่างเงี้ย นะเขาก็เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วน คนที่เลือกกองที่สอง นะคะเขาเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหม นะ มาดูคนกองที่สองกัน กองที่สองเนี่ยเขาก็รู้สึกสบายดีนะ เขามีอะไรหลายๆอย่างทำ มีอะไรมากมายที่ต้องจัดการสร้างฐานะตัวเองด้วยความขยันนะ ค่อนข้างจะเป็นคนซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานต่อครอบครัวด้วย แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เจ้าชู้อยู่บ้างปกปิดครอบครัวอยู่บ้างแต่เขาก็ไม่ทิ้งครอบครัวคนนี้ แล้วรู้สึกขยันอยู่นะสบายดีอะว่างั้นเถอะเขาสบายดี เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีเรื่องเหมือนกับว่า มีเรื่องราวบางอย่างแบบ คือปกปิดครอบครัวแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งถ้ามองอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะหยิ่งทะนงตัวด้วยนะคนคนนี้คนที่คุณถามถึงเขาสบายดีไหมแต่เขาสบายดีค่อนข้างจะเป็นคนที่หยิ่ง นะ ถามว่าเขารู้จักคุณไหมเขาจำคุณได้ไหม เขาก็ถ้าถามว่าจำคุณได้ไหมเขาไม่ได้สนใจเลยว่า คุณเป็นใคร <laughs> หรือมองอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะสบายแล้วล่ะ ไม่ต้องสนใจเขาอะไรประมาณนี้คุณไปอยู่สบายแล้ว นะคุณมีความสุขไปแล้วคุณสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ได้สนใจในตัวคุณเลย ประมาณนี้คือเขาจะไม่สนใจคนรอบข้างเลยคนคนนี้ คือเขาจะค่อนข้างที่ทะนงตัวแล้วก็หยิ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ มีอะไรมากมายจัดการนะถือว่าเขาก็สบายดีนะคนนี้ไม่ค่อยจะลำบากเท่าไหร่แต่ถือว่า ก็ มีอะไรที่เขาจัดการคือพูดง่ายๆคือเขาไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่ มีอะไรทำมากมาย แต่ว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่ก็คือสบายดี อยู่ในระดับกลางๆคนนี้ไอ้อย่างที่บอกเนี่ยมันน่าเจ็บ <laughs> เจ็บใจก็คือเขาไม่ได้สนใจในตัวคุณเลยเขาไม่แทบจะไม่รู้จักหรือจำคุณไม่ได้ นะคะหรือจำคุณไม่ได้ไปแล้วหรือมองอีกอย่างนึงก็คือคุณอาจจะสบายไปแล้วไม่ได้นึกถึงเขาหรอก ไม่ได้นึกถึงเขาหรอกคุณคงสบายดีแล้วล่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ นะก็คือกองที่สอง ส่วนกองที่สาม นะสำหรับคนเลือกกองที่สาม เขาเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหม โอ้คนนี้นะสบายดีมากรวย ดีไม่ดีเขาอยู่ต่างประเทศมีกิจการร่ำรวยแล้วไม่ได้เดือดร้อน นะ ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ย สุขสบายร่ำรวยเป็นเศรษฐีนั่นแหละมีกิจการที่มั่นคง นะมีครอบครัวที่ อบอุ่นนะ เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งละอาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้หรือทำงานเกี่ยวกับการค้าธุรกิจมีบริษัทมีเจ้าของเป็นเจ้าของกิจการ ร่ำรวยไปแล้วนะคนคนนี้ สบายดีอ่ะ นะคะ ถามว่าเขาจำคุณได้ไหมเขาคิดถึงคุณไหมเขารู้จักคุณบ้างไหม นะคะ เขายังคิดถึงคุณนะเขาจำคุณได้ แม้คุณจะอยู่ไกลแค่ไหน เขาก็ไม่ลืมนะคนนี้กองที่สามเนี่ยเขาจำคุณได้ ถ้าได้พูดถึงคุณเนี่ยเขาจะจำคุณได้ทันทีเลย เขาก็อยากรู้ข่าวคราวคุณเหมือนกันว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างนะกองที่สามเนี่ยเขาอยากรู้ข่าวคราวคุณคุณเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหม อยู่ไหนเขาก็ไม่มีวันลืมคุณว่าเถอะเขาจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามเขาจะไม่ลืมคุณเลยอะกองที่3เนี่ย คุณอยู่ในสมองเขาตลอดเนี่ยเขารวยนะเขามีฐานะดีมีความสุข นะคะเขาก็ไม่ลืมคุณหรอกเขาคิดถึงคุณเสมอ นะมองคือถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ไกล ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ต่างประเทศเขาก็ยังคิดถึงเขายังจำคุณได้เสมอว่างั้นเถอะ นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะ เป็นการทำนายแบบเป็นคลิปพิเศษสนุกสนุกนะคะสำหรับ อยากรู้ข่าวคนที่คุณอยากรู้อะนะห่างหายกันไปนาน บางท่านอาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นแฟนเนี่ยในหัวข้อที่เราตั้งก็คือเขาเป็นอย่างไรสบายดีไหมเนี่ยอย่างที่บอกนะ นะก็กองที่1ก็ลำบากเหมือนกันมีปัญหาทั้งครอบครัวทั้งปัญหาการเงินปัญหาความรักด้วยแต่เขาคงจะจำคุณไม่ได้หรือหันหลังให้กับคุณไปแล้วเนี่ย ส่วนกองที่2ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ สบายดีเหมือนกันนะแต่ว่าก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะหยิ่งๆแต่เขาก็เหมือนกับว่าคุณไปสบายเหมือนกันเนี่ยคุณคงไม่ได้สนใจเขาเขาก็ไม่ได้สนใจคุณเท่าไหร่เนี่ย นะหรือแทบจะจำไม่ได้เลยแต่กองที่3เนี่ยโอ้โหเขายังจำได้เสมอแม้เขาจะร่ำรวย นะเขาจะมีความสุขเขาก็ไม่เคยลืมเขายังอยากรู้จักเขายังอยากเจอแล้วก็ถามข่าวอยากรู้ข่าวคุณด้วยในกองที่3นะคะก็คงประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่อยากรู้คนที่ห่างหายกันไป เนี่ย นะเป็นคลิปรีแลกซ์สำหรับMAYU799มอบให้กับท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะ นะ ส่วนการทำนายดวงชะตาอื่นๆก็ดูได้ในลิงก์ข้างล่างนี้นะถ้ามีก็ถ้าไม่ลืมใส่ให้ก็อยู่ในลิงก์ข้างล่างนี่แหละ โอเคนะคะชอบกันยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะ